ใช่เลย
เดี๋ยว
ภาพ ทำเพื่อประชาชนทำประโยชน์
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแกล้งคนใน Azar กันครับ แกล้งคนโดยที่ว่าเขาจะพบเจอกับใบหน้าของตัวเองใน Azar ครับ เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยานะครับว่าเขาแต่ละคนจะแสดงอาการออกมายังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ
มันสูงตัว
เธอก็คือสุดท้าย
เฮ้ยวันนี้อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
ภาพ ทำเพื่อประชาชนทำประโยชน์ พร้อมเดินผมยัง พร้อมจะก้าวไป
ไอ้สัตว์เลย
ถ้าเราก้าวหน้าบ้างก้าวถอย
ไอ้เหี้ย แหลกปะวะ
งง กูงง
ก็หล่ออยู่แล้วอะนะ
ทำไมเป็นแบบนี้วะ
เออนั่นดิ เฮ้ย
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 เหมือนกันเลยอะ
เฮ้ยเราหน้าเหมือนกันเลยนะ เฮ้ยเราเรียนกูเหรอทำท่าเดียวกันอะ กูเล่นให้หรอก เนี่ยรู้จักอะไร
ถอยหลังบ้างมันก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสเปซแล้ว
มึงดูให้ตาบอดไปเลยมึงอะ
ไป
ตลกเหรอครับเล่นอย่างนี้
ใช่เลย
เดี๋ยว
โดนใจฉันเลย
อ้าวนี่กูนี่หว่า อะไรมาอย่างนี้ได้
ตัวเอง
บาแล้ว
เฮ้ย โบสมามันเห็นตัวเองไงวะ มันปัดจนเกือบจะหมด บอก มันหมด
อีมอสเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย เฮ้ยใครเนี่ย แกล้งหรือเปล่าเนี่ย จำได้แกล้งแน่นอนเนี่ย อะไรมึงทำอะไรมึงเนี่ย มันทำเอง แกล้งครับแกล้งดูเนี่ย แกล้งอะไรมึง ดูมันชื่อมันดี ไหนมันมึงมั่วแล้ว แกล้งไงล่ะ กล้องเราอยู่นี่ กล้องเราอยู่นี่เหมือนมันอัดอะไร
เว้ย
เฮ้ยกูเจอตัวเองมั้ยเนี่ย เฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยหลอกกูสัตว์เบือนควายเลยไอ้นายเหี้ย
เอออะไรวะ เออ เหี้ยหลอนว่ะ สัตว์
A few moments later.
โอ้ยเขาบอกตรงนี่ไง ดึง เอามันช่องเจ้าเนี่ย
เออกูหูอยู่
ดีครับ เอาเฮ้ย ทำไมมีแต่รูปกูวะ
เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยเจอตัวเองได้ไงวะ มึงเล่นที่อะไรเนี่ย ไอสัตว์ไอ้กระจกอะไรไอ้เหี้ย ไอเวรปั่นกูชิบ
โจ้
เอาพ่อจะขวางมาดิเดียว เอา กูคืองงเดี๋ยวพ่อจะขวาง เอา
พ่อจะขวางเนาะ
เอาโอ้ย
ยังนี่
กูบุ้ง
เอาพ่อจะขวางเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุย
งงเลยนี่บอกกูงงเลยนี่ Okay, I'm gonna need to. Oh shit, it's me. มันก็คือภาพสะท้อนจากเรา
ซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงทำให้มันมาว่าเธอ
ตกใจหมด
เราหน่อย แม่นั่งรออยู่คนเดียวไง
มันเจอเราอ่ะ ไหน อะไรไหมอุ้ยคืออะไรงง ไม่รู้อ่ะ
อ๋อมันมีคนกวนตีนเคยเห็นอยู่
คือว่ามึงจะแคปรูปกูไปทำเหี้ยอะไร มึงให้สะท้อนรูปกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย นะ เงาอ่ะ เนี่ยมันแคปรูปเราไปเนี่ยเห็นไหมขึ้นหมดเลยเนี่ย ดูดิ
เขาบอกให้จอดเลยทีแรกผมไม่จอดเลยแล้วขับไปต่อ ทีนี้เลยไอ้ดองถ้ามึงบินอีกกูถีบไปละเฮ้ยผมคุยกับตัวเองเว้ย เอาแต่แบงค์คุยกับตัวเองนี่
เจอหน้าห้องตัวเองเหรอ ใคร ตัวเองไอ้เหี้ย
โอ้ นี่ เราไม่ทำอะไรเลย ก็เลยแต่งหน้า นี่เราคุยวันนี้คนนี้ก็เป็นคน เหมือนกับหันกล้อง
ไม่ทำมันขึ้นนะ อ้าว มึงไปอยู่ในนั้นได้ยังไง เฮ้ย ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยแล้ว
ได้วะได้วะชอบพี่
เอเลี่ยน ไอ้ไฟมึงเหรอ
เฮ้ย
ใช่เรื่องเหมือนกัน
กูมีหนวดด้วยเหรอวะ
ไฟมึงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้
จัดฟัน
เฮ้ยเหมือนกู เอาอะไรไง เอาเปิดไปนะ ก็หลัง
เหี้ยอะไรวะ เออน่ากลัว สนุกเลยไอ้สัตว์สนุกเลย ไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ยอะไร
นี่นะ เฮ้ย นี่นะ นี่นะ ซัก มูฮัมหมัด ใช่ แล้วก็แบบ แล้วก็
ไป
หัวใจ ของอ้ายตลอดมา
อกหักครับพี่อกหักอกหัก
มันบ่แม่นของ หายไปบ่หายแต่มันคิดฮอด
เอา เหงาใช่ไหมเนี่ย
เป็นไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปแกล้งคนใน Azar ครั้งนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผม ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปแนวนี้ต่อ หรืออยากให้ผมทำคลิปอื่นๆ เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนผมบี ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ